วัสดีครับวันนี้ก็มีวันนี้ก็มี Isuzu TFR สองพันห้าร้อย Turbo คันนี้เน้นสองนิ้วสองเลยนะครับผม คันนี้เน้นสองนิ้วสองบอกหามาสองเดือนแล้วสองนิ้วสองหาไม่ได้มาเจอที่นี่งานสองนิ้วสองและต้องการดัด ซี เอ็น ซี ด้วยนะครับผมมาดูงานเก่าเขาก่อน คันนี้ลูกค้าน่าจะทำเก็บนะครับผมแล้วคันนี้ ท่อเก่ามาก็เดิมๆเลยก็มาขึ้นงานใหม่กัน ตั้งแต่คอหลังเทอร์โบเลยสองนิ้วสอง นะครับ ใส่ขายึดเนี่ยตัวยึดท่อสำคัญเลยตัวเนี้ยท่อร้าวหรือไม่ร้าวนี่อยู่ที่ตัวนี้ตัวยึด เดินสองนิ้วสองมีท่ออ่อนหนึ่งตัว มีท่อใบพัดหนึ่งตัว อันนี้ใส่น้ำแปนไว้ถอดด้วยนะครับผมเป็นช่วงๆเวลายกเกียร์ยกคลัตช์ถอดเพลากลางเนี่ยง่ายๆนะครับผมใช้น้ำแปนเป็นจุดๆไป ท่อพักสูตรอัด อ่ะเร่งฟังเสียงหน่อย อ๋อเสียงใสด้วยคันนี้เสียงใสและนิ่ม วิ่งมันแน่นอนคันนี้เรื่องท่อนะครับผมรับประกันคันนี้มาจากกาญจนบุรีเลยลูกค้า ตั้งใจมาทำโดยตรง ให้ลูกค้าดูงาน เดินดัดไม่สวยทำให้ใหม่นะครับผมรับประกันงาน ชุดนี้อยู่ที่หมื่นเจ็ดโอเคเรียบร้อยแล้วครับผม